วันนี้เราก็อยู่ณวัดถ้ำผาแด่น จังหวัดสกลนครนะคุณโยมนี่ก็ นี่ หลวงพระพุทธเจ้า นั่ง ทับ พระพุทธชัย ราชา นี่คุณโยมนี่พระพุทธชัยราชา
มาก็พาญาติโยมมาชมที่วัดถ้ำผาแด่น
นี่ นี่คุณโยม
จังหวัดสกลนคร
วิวสวยงามมากเลยณวัดถ้ำผาแด่น
หลังจากที่พระก็เดินทางกลับหมดแล้วอาตมาก็มาเป็นขบวนสุดท้าย
จังหวัดสกลนคร นี่
นะชุดสุดท้าย ญาติโยมพามาชม
อันนี้ก็เป็นรอยพระพุทธบาท
ใครที่ สำหรับหาที่
นะคุณโยม
ท่องเที่ยวที่เป็นในแนวเชิงพุทธนะก็แนะนำที่นี่ญาติโยมนะแล้วก็มาทำบุญด้วย
ในเชิงในในแนวเชิงพุทธนะคุณโยมนี่ นี่คุณโยม
นะหรือว่าใครหาที่สงบจิตสงบใจนะในช่วงฤดูร้อนนะที่นี่ก็เหมาะนะเป็นสถานที่ อีกหนึ่งสถานที่นะที่น่า ท่องเที่ยวนะญาติโยมนะ
นี่คุณโยมพระพุท
เพราะ สวยสดงดงามนะแล้วก็
ธ ชัยราชานะคุณโยมนี่ สวยงามมากเลย